เวลา 9:19 นาทีวันนี้ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เสด็จลงหน้าพระตำหนักใหญ่วังสุโขทัย พร้อมด้วยพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายา และพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายา วันที่ 9 ธันวาคม 2556 ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย พระสงฆ์10 รูปล่องรับบิณฑบาตจากนั้นทรงถวายสังฆทานและทรงประเคนผ้าไตรแด่พระสงฆ์และทรงหลั่งทักษิโณทก พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายา ประสูติเมื่อวันที่ 9 ธันวาคม 2514 ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจเพื่อแบ่งเบาพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ทั้งยังมีพระดำริให้จัดทำโครงการสายรักแห่งครอบครัว โดยทรงเห็นว่าครอบครัวที่อบอุ่นจะเป็นรากฐานในการพัฒนา และก่อเกิดสังคมสงบที่ร่มเย็นน่าอยู่ในอนาคต ต่อมาได้ขยายผลการดำเนินงานศูนย์3วัยสารสายใยรักแห่งครอบครัว เพื่อให้คน3วัยคือวัยเด็กวัยทำงานและวัยผู้สูงอายุ มีกิจกรรมร่วมกันเพื่อสร้างความรักความอบอุ่นในครอบครัว นอกจากนี้ยังทรงศึกษาหลักสูตรหลักประจำโรงเรียนเสนาธิการทหารบกชุดที่ 92 ในฐานะทรงดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการกองเวชศาสตร์ครอบครัว กรมการแพทย์ทหารบก เพื่อนำหลักวิชาความรู้ไปประยุกต์ใช้ในการทำงาน ให้เหมาะสมสอดคล้องกับสถานการณ์และสภาพแวดล้อม เวลา 9:45 นาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังท่าวาสุกรี ทรงปล่อยชีวิตโคหนึ่งคู่ ซึ่งกรมปศุสัตว์น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเป็นพระกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายา โดยได้พระราชทานโคที่ทรงปล่อย เข้าโครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริ และกรมปศุสัตว์จะนำไปให้ความช่วยเหลือแก่นายปรีชานามวิเศษ เกษตรกรอำเภอพลจังหวัดขอนแก่น เลี้ยงขยายพันธุ์เพิ่มผลผลิตและใช้แรงงานภายใต้หลักเกณฑ์ของโครงการ โอกาสนี้ทรงปล่อยนกปรอดหัวโขนจำนวน 43 ตัว ที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวาย จากนั้นทรงปล่อยปลาและเต่าส่วนพระองค์อย่างละ 43 ตัว รวมทั้งทรงปล่อยพันธุ์ปลาไทย 9 ชนิด ที่กรมประมงน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวาย ได้แก่ปลาตะเพียนขาว ปลาตะเพียนทอง ปลาแก้มช้ำ ปลาสร้อยขาว ปลากาดำ ปลายี่สก ปลาหมอ ปลากราย และปลาบึก รวม 390,000 ตัว
ไม่ทันปลาหมอเขาปล่อยปลาหมอเลย